สวัสดีค่ะ ดิฉันกัญญาณัฐ โพธิ์คำ นักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ศึกษา มหาวิทยาลัยขอนแก่น ฝึกสหกิจต่างประเทศที่สถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ ประเทศเวียดนามค่ะ ซึ่งสถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ เป็นหน่วยงานราชการของไทยในต่างประเทศนะคะ ที่มีภารกิจรับผิดชอบในเรื่องที่มีในเกี่ยวกับกงสุล ซึ่งประกอบไปด้วยการออกหนังสือเดินทาง การออกเอกสารเดินทาง การคุ้มครองดูแลผลประโยชน์ของชาวไทยในเวียดนาม เป็นต้นค่ะ โดยภายในหน่วยงานนั้นนะคะ อนุญาตให้นักศึกษาปฏิบัติงาน สอง ฝ่ายนะคะ หนึ่ง คือฝ่ายการตรวจลงตราหรือวีซ่า หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายคือการรับและดำเนินการในเรื่องของวีซ่าของชาวต่างชาติ และ สอง ฝ่ายเศรษฐกิจ หน้าที่หลักคือการแปลข่าวเศรษฐกิจนะคะ จากภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทย และการหาข่าวตามสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อให้ทันต่อการอัปเดตค่ะ โดยในตลอดช่วงการฝึกสหกิจเกือบ สี่ เดือนนะคะ ทำให้ได้เรียนรู้ระบบของหน่วยงาน การใช้ทักษะและความสามารถในการทำงานจริงค่ะ การปรับตัว และก็การใช้ชีวิตในต่างประเทศ และประสบการณ์ที่ได้รับที่ไม่สามารถประเมินค่าได้ค่ะ ภาคนิพนธ์นี้มีวัตถุประสงค์เพื่อ หนึ่ง ศึกษาแรงงานชาวเวียดนามในไทยมองผ่านวีซ่าประเภททำงาน นอน บี ของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง และ สอง เพื่อศึกษาความสอดคล้องของแรงงานชาวเวียดนามของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ ปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เข้าไทยผ่านการลงนามบันทึกความตกลงความร่วมมือ หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยกับเวียดนาม ตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา การเคลื่อนย้ายของผู้คนเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาอย่างยาวนาน นับตั้งแต่ที่มนุษย์มีการรวมกลุ่มกันเป็นกลุ่มสังคม ภูมิภาคที่มีประชากรย้ายถิ่นฐานข้ามประเทศมากที่สุด และเป็นหนึ่งในพื้นที่ที่มีความหลากหลายแห่งหนึ่งของโลก คือภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ โดยประเทศที่มีวัตถุดิบและแรงงานมากที่สุดในอาเซียน ได้แก่ กัมพูชา เมียนมา ลาว และเวียดนาม อย่างไรก็ตาม เวียดนามนั้นถือว่าเป็นประเทศที่ติด สิบ อันดับ ประเทศที่ส่งเงินกลับมาตุภูมิตนเองมากที่สุด อีกทั้งยังพบว่าแรงงานเวียดนามสนใจเข้ามาทำงานในไทยด้วยหลายปัจจัย และการจะเดินทางไปทำงานยังต่างแดน แรงงานเหล่านั้นจะต้องผ่านขั้นตอนการตรวจเอกสาร หรือการพิจารณาต่างๆ และที่สำคัญแรงงานจะต้องผ่านการตรวจลงตรา โดยมีวีซ่าประเภททำงาน นอน วี ที่สถานทูตหรือว่าสถานกงสุลของประเทศไทยก่อน ก่อนที่จะเดินทางไปปฏิบัติงานหรือว่าทำงานอย่างประเทศไทยค่ะ และด้วยการที่ดิฉันได้รับโอกาสในการปฏิบัติสหกิจณสถานกงสุลใหญ่ณนครโฮจิมินห์แห่งนี้ จึงเล็งเห็นความสำคัญของปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้ได้ใช้ระเบียบวิธีวิจัยเชิงคุณภาพ และศึกษาจากเอกสารของแรงงานชาวเวียดนาม รวมถึงการสังเกตการณ์แบบไม่มีส่วนร่วมค่ะ จากการค้นคว้าเอกสารการสมัครวีซ่าตลอดทั้งปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น พบทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบสี่ ครั้ง ในข้อมูลเรื่องเพศ พบว่าเป็นเพศชาย สี่ร้อยสี่สิบแปด คน และเพศหญิง หนึ่งร้อยสิบหก คน โดยมีแรงงานชายมากกว่าแรงงานเพศหญิงถึง สาม เท่า สอง อายุ พบว่าแรงงานชาวเวียดนามที่อายุน้อยที่สุดคือ ยี่สิบ ปี และมากที่สุดคือ สี่สิบเก้า ปี ซึ่งเป็นช่วงอายุที่พบว่าอยู่ในช่วงของวัยทำงาน สาม อาชีพ พบว่าแรงงานชาวเวียดนามเหล่านั้นมีความหลากหลายในด้านสายงาน ซึ่งสามารถจัดลำดับจากมากที่สุดไปน้อยที่สุดใน ห้า ลำดับ หนึ่ง ลำดับที่หนึ่งคือ งานด้านวิศวกรในแขนงต่างๆ สอง งานด้านซอฟต์แวร์ สาม งานด้านตลาดและธุรกิจ สี่ งานด้านเทคนิค และ ห้า สายงานทางด้านอื่นๆ โดยมีแรงงานผู้ประกอบอาชีพทางด้านวิศวกรมากที่สุดในแขนงต่างๆ โดยมีมากถึง ยี่สิบเอ็ด แขนง จำนวน หนึ่งร้อยสิบห้า คน แรงงานส่วนมากคือแรงงานที่มีทักษะมากกว่าแรงงานที่ไม่มีทักษะ อย่างเห็นได้ชัดจากการจัดอันดับทั้ง ห้า ลำดับค่ะ สี่ ภูมิลำเนาในเวียดนาม พบว่าแรงงานมีภูมิลำเนามาจากจังหวัดในเวียดนามตามลำดับดังนี้ หนึ่ง จากนครโฮจิมินห์ สอง กวางงาย สาม ถันคว้า สี่ ซาหลาย และ ห้า ขันคว้า โดยนครโฮจิมินห์ เมืองเศรษฐกิจของเวียดนามนั้น เป็นจังหวัดในภาคใต้ หรือภูมิภาคบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำโขง เป็นจังหวัดที่มีแรงงานอพยพมาทำงานที่ประเทศไทยมากที่สุด ห้า ที่พักในประเทศไทย จากการสำรวจข้อมูลทำให้ทราบว่าแรงงานมีจุดมุ่งหมายปลายทางในพื้นที่ต่างๆ ของประเทศไทยตามลำดับดังนี้ หนึ่ง กรุงเทพมหานคร กระจายตามเขตต่างๆ ทั้งกรุงเทพ สอง นนทบุรี สาม ระยอง สี่ ปทุมธานี และ ห้า ชลบุรี ซึ่งกรุงเทพมหานคร เมืองหลวงและศูนย์กลางด้านเศรษฐกิจและความเจริญในแขนงต่างๆ เป็นเป้าหมายของแรงงานชาวเวียดนามมากที่สุด เมื่อเทียบกับจังหวัดอื่นๆที่กล่าวมาค่ะ ประเภทและลักษณะงานที่ทำในประเทศไทย จากการสำรวจข้อมูลทำให้ทราบว่าแรงงานเข้ามาทำงานในบริษัทหรือหน่วยงานถึง สิบห้า กลุ่ม สามารถจัดลำดับได้ดังนี้ ลำดับที่ หนึ่ง บริษัททางด้านการผลิตเครื่องอุปโภคบริโภค สามสิบสาม ประเภท ลำดับที่ สอง บริษัทด้านเทคโนโลยีและสารสนเทศ สิบห้า ประเภท ลำดับที่ สาม บริษัททางด้านอิเล็กทรอนิกส์ แปด ประเภท สถาบันต่างๆ แปด ประเภท และบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างและผลิตสินค้าเกี่ยวกับการก่อสร้าง แปด ประเภท ลำดับที่สี่ บริษัทบริการด้านพลังงาน เจ็ด ประเภท และลำดับที่ห้า บริษัททางด้านการให้คำปรึกษา ห้า ประเภท และบริษัทอื่นๆอีกมากกว่า แปด บริษัท และสุดท้ายในหัวข้อแรงงานเวียดนามที่มีทักษะ จากการสำรวจการเข้ามาของแรงงานเวียดนามเข้าไทยในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง การสำรวจอาชีพและและประเภทหรือลักษณะงานที่ทำ แรงงานส่วนใหญ่คือแรงงานที่ได้รับการฝึกฝนมาอย่างดีในการปฏิบัติงาน ในประเภทงานที่ทำนั้นใช้กำลังความคิดมากกว่าใช้แรงกาย อย่างเช่น วิศวกรในแขนงต่างๆ และผู้จัดการ เป็นต้นค่ะ ร่างบันทึกความเข้าใจด้วยความร่วมมือด้านแรงงาน หรือ เอ็ม โอ ยู มีรายละเอียดสำคัญดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเห็นชอบร่างบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ร่างบันทึกความตกลงด้านการจ้างแรงงาน ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สอง เห็นชอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานเป็นผู้ลงนามผู้แทนฝ่ายไทยในบันทึกความเข้าใจความตกลงทั้งสอง โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานทุพพลภาพและสวัสดิการสังคมเป็นผู้ลงนามของผู้แทนฝ่ายสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม และ สาม เห็นชอบการนำเข้าแรงงานจากเวียดนามตามร่างบันทึกความเข้าใจทั้งสอง ระหว่างรัฐบาลแห่งราชอาณาจักรไทยกับรัฐบาลสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามเพื่อทำงานในกิจการก่อสร้างและกิจการประมง ความสอดคล้องของการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือด้านแรงงาน หรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างไทยและเวียดนามกับแรงงานชาวเวียดนามในปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ผ่านสถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ จากความร่วมมือระหว่างประเทศไทยและเวียดนามในการลงนามบันทึกข้อตกลงดังกล่าว เมื่อเดือนกรกฎาคมปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และสาระสำคัญของข้อตกลงดังกล่าวนั้น มีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาและขยายความร่วมมือด้านกิจการก่อสร้างและประมงระหว่างไทยและเวียดนาม และการจัดทำกรอบดำเนินการเพื่ออำนวยความสะดวกในการจ้างงานที่มีประสิทธิภาพ โปร่งใส และขจัดปัญหาการจ้างงานผิดกฎหมาย และการค้ามนุษย์ด้านแรงงาน แต่อย่างไรก็ตาม แรงงานที่นำเข้าตาม เอ็ม โอ ยู มีจำนวนเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเพิ่มขึ้น ห้า เท่า ตั้งแต่ช่วงปี พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ซึ่งเป็นสถิติของแรงงานที่ทำงานในกิจการก่อสร้าง งานรับใช้ในบ้าน งานประมง และบริการร้านอาหาร ซึ่งไม่ใช่แรงงานจากการสมัครวีซ่าที่สถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ เนื่องจากแรงงานเวียดนามที่มาสมัครวีซ่าส่วนมากเป็นแรงงานที่มีทักษะ สอง เอ็ม โอ ยู ตอบโจทย์ของการขาดแคลนแรงงานของตลาดแรงงานในไทย โดยไทยมีความต้องการแรงงานทักษะต่ำในราคาจ้างที่ถูก แต่รายละเอียดของ เอ็ม โอ ยู นั้นระบุเพียงแค่ สี่ สายอาชีพ แต่ไม่ครอบคลุมแรงงานที่มีทักษะ สาม แรงงานที่มีทักษะจำนวนมากมีความต้องการที่จะทำงานในประเทศไทยจากการขอวีซ่าประเภททำงาน นอนบี ที่สถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์ แต่กระนั้นแล้ว เอ็ม โอ ยู ที่ได้ทำร่วมกันไม่มีมาตรการรองรับแรงงานที่มีทักษะส่วนใหญ่ ข้อเสนอแนะในงานวิจัย การเก็บรวบรวมข้อมูลของแรงงานชาวเวียดนามในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เป็นเพียงการศึกษาผ่านแผนกวีซ่าของสถานกงสุลใหญ่ ณ นครโฮจิมินห์เพียงเท่านั้น จึงไม่ใช่ข้อมูลโดยภาพรวมทั้งหมด อีกทั้งสองฝ่ายอาจจะมีการพิจารณาในเรื่องของการเพิ่มสายงานหรือสายอาชีพ เพราะแรงงานที่ไปทำงานในไทยนั้นส่วนมากเป็นแรงงานที่มีทักษะ และประเทศไทยก็ขาดแคลนแรงงานส่วนนี้เช่นกัน และควรศึกษาแรงงานในประเด็นเรื่องอื่นๆ นอกจากประเด็นเรื่อง เอ็ม โอ ยู จะสามารถเพิ่มความเข้าใจในการเคลื่อนย้ายแรงงานชาวเวียดนามที่ไปทำงานในประเทศไทยมากยิ่งขึ้นค่ะ ดิฉันจึงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ